เจริญธรรมครับ ค่ายสัมมาอริยมรรคครั้งที่สามสิบหกขยันรับใช้มีแต่ให้ไม่มีอคติ ค่ายครั้งนี้สมาชิกทุกคนในค่าย ต่างมาร่วมแรงร่วมใจ กันทำงานเพื่อส่วนรวม โดยมีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน ดังชื่อค่ายที่ตั้งไว้นะครับ
เพราะท่านหรือสมณะก็จะให้วิธีทำใจอย่างนี้นะออกจากความทุกข์อย่างนี้นะ แรกๆก็ฟังไปเฉยๆยังทำไม่ได้หรอกต้องอาศัยมาฟังเอา พออยู่ไปเป็นปีเนี่ยแกฟังบ่อยๆเข้าแกเริ่มทำใจออกจากความทุกข์นั่นเองละเขาเรียกว่าทำโยนิโสมนสิการเป็น
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของค่ายสัมมาอริยมรรคขยันมีแต่ให้ไม่มีอคติ เชิญท่านผู้ชมติดตามมาดูว่าชาวค่ายกำลังทำอะไรอยู่ มีความรู้สึกคิดนึกคิดยังไง เชิญตามดิฉันมาเลยนะคะ
วันนี้คุณแม่บุญรุ่งจะมีเพลงมาปลุกใจให้กับสมาชิกค่ายนะครับผม เอาเพลงนี้ชื่ออะไรครับคุณแม่ครับ
ร่วมมือร่วมใจลงแขกกันไปละยิ่งใหญ่ไพศาลจริงใจในการทำงานสนุกสนานเบิกบานเริงรื่นน้ำใจเราชื่นหยิบยื่นให้กันร่วมพลัง กันไว้เฮาชาวไทยลงแขกกันมวลขอเชิญชวนหมู่ญาติพี่น้องดำรงไว้อย่าสุลืม ลงแขกอย่าให้หายไปจากบ้านเมืองไทยของเก่ามานานวัฒนธรรมโบราณร่วมกันสืบสาน รักษาเอาไว้ลงแขกกันไปพี่น้องบ้านเฮา
มันคัดเลือกโดยปริยายเลย และธรรมะพ่อท่านก็ลึกซึ้ง ฟังแล้วฟังไปบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเองอะ ครั้งแรกที่มาอ่านหนังสือ โอ้ก็ไม่รู้เรื่องเลยพอไปไปมาเอ้ารู้เรื่องขึ้นมาอย่างเนี้ยฮะคือมันมีไม่มีของมันไม่มีอะไรพื้นฐานไงพอมามาฟังแล้วเดี๋ยวมันจะสะสมแล้วมันก็จะขึ้นมาเองอะเหมือนเราอาจจะมีหน่วยกิตข้างข้างในไว้อะ
เป็นเลยค่ะ
ค่ะมาจากไหนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะขายเนาะแนะนำมาเนาะ
ชื่อ ระไมพรหมพิทักษ์คุณปรมีศรีตัมพวาเป็นผู้แนะนำมาค่ะ
ค่ะมาปมาสัมผัสกับชาวพวกเราที่บวรราชธานีอโศกแล้วเป็นไงบ้างคะ
สัมผัสแล้วตอนนี้ก็ยังยังยังศึกษาอยู่ ยังยังศึกษาอยู่เพราะว่าภาษาที่พูด ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ มันพูดบ่ถูก
พูดบ่ถูก
เช่นอะไรบ้างครับเช่น
เช่น คือจะเรียกอะไรเคยเรียกพระว่าหลวงพี่เนาะมาที่ต้องเรียกว่าสมณะ แต่นี่สัมผัสเลยแล้วมาครั้งแรกไม่รู้เรื่อง แล้วแค่ฟังแล้วก็งงๆพูดตรงๆวิพากกันพูดกันไป แต่ว่าเราไม่รู้เราก็ชักจะหลับๆ <laughs> อยากนอนแล้ว
น้ำตาลก็ไม่ใส่หมอเขียว
โอ้ แล้วมันรสชาติที่มันไม่เคยสัมผัสมาเนาะแล้วว่าเรากินอาหารที่ที่กินผักนะแต่ไม่ถึงขนาดนี้หรอก โอ้ไม่ถึงขนาดนี้เลย
อร่อยเท่านี้
แต่ว่ามาที่นี่โอ้ สุดยอดสุดยอดทุกสุดยอดทุกเมนูเลยสุดยอดทุกเมนูเลยนะเออแบบไม่อยากให้สัมภาษณ์ดอกอายเพราะ
มาถูกทางแล้วค่ะ
เพราะเราเราไม่ค่อยอยากจะพูดแหละเราอายเขาอ่ะ
ไม่ไม่ต้องอายค่ะ
อายเพราะว่าเราเราไม่เคยสัมผัสแบบนี้โอ้ย อีหยังไปโยนลงอยู่มองใดดอกบ่รู้เทียบรู้แดด
รู้แล้วตรงนี้รู้แล้ว
ขอขอเอาแค่นี้ที่อย่าพูดเยอะพูดเยอะเดี๋ยวระเบิดเถิดเทิงไปไปออกข้างทางทั่วทิพย์ทั่วแดน
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ มาใหม่ๆก็จะเด๋อๆด่าๆแล้วก็ พอเราไปบอกไปกล่าวโอ้ไม่รู้เลยเนี่ยว่ามี คนไม่เคยมา เคยมามีอย่างนี้ด้วยเหรอ ก็จะช่วยเขาได้เยอะ แต่ว่าเราก็ ต้องเลือกเอาไงเราไปทำงาน งานบางทีมันเร่งจำเป็น ไม่มีใครทำแทนเรานะ ทิ้งงานเสียนะอย่างเงี้ย ฉลาดหน่อยก็อ้าวคนมาใหม่ไปชวนไป ดูที่งานเรา <laughs> เราไปทำงานเราด้วยนะ ไม่เสีย
ไม่ต้องตกใจสำนึกดีค่ะ
สาธุ
ทำอะไรเนาะ
ยังไม่รู้
สัมภาษณ์เพื่อนแล้วเชียร์จัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัว <laughs> กลัวใหม่เล็กๆเนี่ย ชื่อชื่อปารมีศรีตัมพวาค่ะนามสกุลมาจากสุรินทร์มาสองคนกับอาจารย์ละไมนี่แหละค่ะชาตินี้ยังไม่ตายอย่าง อย่างโมฆะนะยังไม่โมฆะชีวิตก็แค่นี้แหละค่ะคนสุรินทร์ ก็ไฟดีกันอยู่แล้ว สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ใครก็รู้ พวกเราสู้แค่ไหนใครก็เห็น จะมุ่งทำความดีต่อไปแม้จะยากเย็น ให้ชาวโลกได้เห็นว่าชาวสุรินทร์ถิ่นคนดีเนาะ ในที่สุด มนุษย์อย่างเราก็เข้าใจโลก มีทุกข์มีโศกเพราะโลกมันเป็นอย่างนี้ เกิดแก่เจ็บตายทุกโศกโรคภัยมากมี เพราะโลกเรานี้มีสุขมีทุกข์เรื่อยมา
ให้มันแม่นเป้าเหมือนออกไปชุมนุมอะกองทัพธรรมมี มีจุดยืนอย่างนี้นะ แล้วก็มีวิถีปฏิบัติเป็นแบบนี้นะคนที่จะมามาผ่อนคลายคือมากองทัพธรรมที่จะไม่รุนแรง แล้วก็จุดยืนเอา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 โฟกัสลงไปคือจุดยืนตรงที่ออกไปเชื่อมกันเรื่องการขายของเรื่องการค้าเป็นตัวเชื่อม แต่ว่าคนที่จะไปเชื่อมได้เอาจะอนุโลมเขาได้ มากน้อยแค่ไหนที่มันไม่เกินเลย แล้วเราก็ไม่เสียเราสามารถที่จะดูแลได้เราให้คำตอบได้ โดยที่ว่าเราคุมใจตัวเองได้ด้วยถ้าคุมใจตัวเองไม่ได้ก็อย่าปล่อย
มาจุดตรงนี้นะครับ
พอเข้าค่ายเมื่อเช้าได้มาฟังธรรมะ
มาครับมาครับได้ความรู้เยอะเลยครับ
ค่ะ ได้ประโยชน์อะไรจากการที่เรามาฟังเมื่อเช้านะคะฟังธรรมะเมื่อเช้า
ก็รู้จักการแก้ไขปัญหาการปลดการปล่อยปลดปล่อยวางเรื่องของกิเลส หลายหลายหลายอย่างครับเพราะว่า ไอ้พวกพี่พีอาร์เขาก็มีปรึกษาหลายเรื่องนะฮะไม่ใช่เรื่องเรื่องปัญหาชีวิตเรื่อง การ การงานแล้วการที่จะปลดปล่อยเรื่องหลายๆอย่างครับ คือ ต้องมี ท่านก็สอนให้มีศีลห้าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวในการดำรงชีวิตและทุกอย่างก็จะ ค่อยๆละลายค่อยสลายไปใจเรานะจิตจิตเราก็จะ มันก็จะว่างเปล่าปล่อยเรื่อยๆมันจะไม่หนักในใจเราทำให้เราดำรงชีพอยู่อย่างสบายได้ครับ
และสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้สำหรับค่ายครั้งนี้คือ การได้รับคำสอนที่สัมมาทิฏฐิ จากท่านนักบวช จบค่ายแล้วนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านเจอกันใหม่ในกิจกรรมค่ายครั้งหน้าเจริญธรรมครับ